บอดี้สวยมากนะฮะแล้วก็จะได้ชุดแต่งรอบคันดูเส้นรถผมดิ โอ้โห สวัสดีครับผมดอสนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผมวันนี้อยู่กับ BMW นะฮะ ซีรีส์5ครับ 523i นะครับผม เป็นปี 2000 นะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็ที่พิเศษเนี่ย ไฟหน้าเนี่ยเขาไม่ได้มาจากโรงงานนะเป็นไฟวงแหวนอย่างเงี้ยลูกค้าเก่าเขาแต่งมาเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนดูไปสักพักจะเห็นเป็นโลโก้ M5 แต่ไม่ใช่คือเจ้าของเขาแต่งเป็น M5 เฉยๆนะครับนะไม่ใช่ M ของแท้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนชมรอบๆก่อนแล้วกันนะ บอดี้สวยมากนะฮะแล้วก็จะได้ชุดแต่งรอบคันนะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้ล้อขอบ 17 ด้วยนะเป็นล้อขอบ 17 นะครับ แล้วข้างหลังไฟอยู่ครบไม่มีแตกร้าว ท่อเนี่ยเขาแต่งเป็นท่อคู่นะฮะเป็นท่อคู่นะครับ ก็คือบอดี้สวยมากคือผมชอบรถ คันนี้ ตรงที่ว่าเขาจะไม่เก็บเนี้ยบไปเลยเนี่ย ก็คือมันจะมีพวกรอยธรรมชาติที่แบบเบียดอาจจะเป็นของอะไรมาชน นะฮะนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือใครอยากให้เก็บก็บอกนะฮะแต่ถ้าเป็นผมผมไม่อยากเก็บให้หรอกไม่ใช่ว่าเปลืองเงินแต่ว่าอยากให้มันได้ความเดิมอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับไฟหน้านะที่ผมบอกนะที่แบบเป็นไฟวงแหวนนะครับที่เขาทำมานะไม่ใช่มาจากโรงงานนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งป้ายทะเบียนอันเนี้ย9948เนี่ยผมให้ไปเลย นะฮะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการเพิ่มเงินไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะฮะอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในกันเลยนะฮะ ขอโทษนะครับนี่คือสภาพด้านในนะ ไล่มาจากแผงประตูเลย คันนี้ Airbag รอบคันเลยนะฮะปลอดภัยมาก แผงประตูนี่ใหม่มากนะครับ ช่องแอร์ลำโพงปกติเนี่ยจะแตกหักลำโพงจะต้องทะลุคันนี้ไม่ ช่องแอร์ครบ กระจกไฟฟ้านะฮะหน้าหลัง ครบนะฮะไม่มีรอยถลอกด้วยซ้ำขอให้ชมก่อนนะแล้วก็ปุ่ม memory อะไรอ่ะไม่มีถลอกเหมือนแทบจะไม่กดใช้เลยนะฮะหนังตรงนี้ไม่มีขาดเลยโอเคจบแล้วนะกับแผงประตูต่อไปนะฮะดูเบาะหนังนะฮะนี่เป็นเบาะหนังเลยนะครับ ไม่มีขาดเลยนะแล้วที่สำคัญนะที่สุดเลยที่ผมเจอบ่อยมากกับรถยุโรป ตรงนี้นะครับ เขาจะต้องหัก จะต้องเป็นรอยแตกแต่คันนี้ไม่มีเลยพวงมาลัยนี่เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ มีแอร์แบ็กแล้วก็มี speed limit แล้วก็มี เปิด volume เสียงนะครับ คอนโซลหน้าเห็นไหมช่องแอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีแตกไม่มีหักเลยสภาพภายในดูดีมากผิดกับรถปี 2000 เพราะว่าคนที่เอามาให้ผมอ่ะเขาเป็นคนที่สะสมรถแล้วเขาจะยุบเหลือคันเดียวนักสะสมหลายๆคนคงเข้าใจคำว่ายุบเหลือคันเดียวนะครับ เขาอาจจำเป็นจะต้องใช้เงินหรือว่าเกิดจากความเบื่อหน่ายอยากจะเหลือรถที่ใช้ได้จริงๆไว้แค่คันเดียว ดังนั้นสภาพรถพวกนี้ถ้าเทียบกับหลายๆคันที่ปีเดียวกันนะฮะสภาพเขาจะดีมากกว่านะฮะสังเกตจากภายในนะ โอเคต่อไปไปดูข้างหลังกัน คุณอาจจะเห็นท่าก้าวของผมประหลาดประหลาดหน่อย อันนี้เป็นลำโพงนะฮะแล้วก็แอมเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับตัวชุดเครื่องเสียงก็จะมีด้านหลังแต่จะไม่ใหญ่มากนะฮะเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนค่อยดูแผงประตูนะครับเบาะนี่ ดูดีมากไม่มีขาดเลยนะทุกคน ข้างหลังก็ดูดีนะครับ คันนี้ภายในปูด้วยพรมกระดุมนะฮะ พรมกระดุมแล้วก็ ช่องแอร์นะฮะไม่มีแตกหักใช้ได้แอร์เย็นฉ่ำนะครับ โอเค คันนี้สำหรับใครที่ไม่อยากใช้ม่าน สามารถเก็บได้นะทุกคน สามารถเก็บได้ นะฮะแผงประตูนะฮะลำโพงเนี่ยไม่มีสีถลอกไม่มีเป็นรูนะฮะ แล้วก็นี่กระจกไฟฟ้านี่ปรับได้จากด้านหลังเลยนะครับแล้วเนี่ยแผงประตูดูใหม่มากนะครับดูใหม่มาก ที่เขี่ยบุหรี่นะฮะข้างในก็ดูสะอาดนะครับ แผงตรงนี้ก็เหมือนกันดูดีดูใหม่ ดูสะอาดเลย เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกัน นี่ครับสภาพด้านหลังนะฮะเป็นแบบนี้เลยถ้าผมเปิดตรงนี้ให้ทุกคนจะตกใจว่าโอ้โห สะอาดมากผมชอบคำว่าสะอาดนะขอโทษนะครับอันนี้เป็นติดรถยนต์มานะครับเป็นใส่ซีดีสำหรับใครที่ยังอยากฟังซีดีอยู่เราก็มีให้นะ แล้วก็ ไล่มาตรงนี้นะครับ อันนี้คือของเดิมของเขาเลย ล้อเดิมของเขาเลยนะฮะ แม่แรงอะไรยังอยู่ครบนะฮะสภาพโทษนะ ไหนๆก็เปิดแล้ว นี่สภาพรอยองรอยอาร์คอะไรยังอยู่ดูดีอยู่เลยนะ ล้อเดิมๆเขาก็มีให้เลยนะ ล้อ BM เดิมๆเนี่ย พลาสติกตรงเนี้ยทุกคนอย่ามองข้ามปกติรถปีแบบเนี้ยเขาไม่อยู่นานหรอกนี่ปี 2000 นี่ปีอะไรแล้ว 2021 เจ้าของเขาดูแลดีมากนะทุกคน คือมันจะไม่มีรอยแบบทะลุหรือรอยแบบรอยร้าวอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ พรมอะไรอย่างเงี้ยดูสะอาดมากนะเข้ารูปเลย นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับที่ผมบอกที่เขาทำมาเครื่องเสียงนะครับ สำหรับใครที่เล่นอยู่ก็ ลองดูแล้วกันนะครับว่าชอบไม่ชอบไม่ชอบก็ถอดทิ้งไปนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งผมขอให้ทุกคนดูให้เยอะที่สุดแล้วกันนะ อันนี้ครับ อุปกรณ์เดิมๆนะครับยังอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ไล่ดูตรงนี้เลย นะฮะ รอยอาร์คอะไรเนี่ยยังอยู่ดูดีอยู่เลยนะครับทุกคน โอ้โหสวยมากนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะ ผม happy นะถ้าใครจะบอกว่าโทษนะครับผมขอลองขับหน่อยผมยินดีมาก หรือว่าใครอยากจะมาชม ผมก็ยินดีให้มาชมคนที่ชอบรถเหมือนกันแต่บอกผมยังไม่มีเงินออกก็มานั่งคุยกับผมมาดูรถกับผมได้คิดซะว่าคุณมาเดินห้างวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะฮะ หรือว่าไม่มีอะไรทำวันธรรมดาก็แวะมาหากันได้โอเคไปดูฝั่งนี้ต่อนะ นี่ครับ ม่านฝั่งนี้ก็ใช้ได้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ เนี่ย ลำโพงอะไรไม่แตกหักไม่ทะลุเป็นรูปุ่ม ตรงนี้ยังไม่มีรอยถลอกนะฮะ หนังไม่มีขาดเลยนะครับแล้วก็นี่ ที่เขี่ยบุหรี่นะฮะก็ยังอยู่นะครับดึงออกมาทำความสะอาดได้นะครับ เอามาทิ้งอะไรอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เก็บปิดเหมือนเดิมนะฮะ เบาะก็เหมือนกัน เบาะฝั่งนี้ไม่มีขาดเหมือนกันนะครับ นี่ บางคนอาจจะบอกว่าคุณครับทำไมคุณแม่งไม่ทำความสะอาดเลยวะ อันเนี้ย คิดไว้เลยนะว่ามันเป็นรอยเดิมๆของรถเลย นะฮะ เดี๋ยวผมจะจัดการเช็ดให้เองนะ แต่ผมขอให้ลูกค้าดูก่อนแล้วกัน ดูเส้นรถผมดิ โอ้โห นะครับ สำหรับใครที่มีรถที่ไม่ได้ใช้ที่บ้านคุณเอามาแลกผมไม่ว่าคุณจะเป็นรถอะไรคุณส่งมาให้ผมดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะจัดการให้เอง นะครับ แล้วก็นี่แผงประตูด้านนี้ก็เหมือนกัน นะปุ่มเนี่ยไม่มีถลอกนะครับหนังอะไรไม่มีขาดเลยนะฮะ ช่องแอร์ไม่ทะลุนะ ฝั่งนี้คอนโซลหน้าดูแล้วนะครับเกียร์อะไรเป็นไงดูดีดูเท่ดูสปอร์ต อันนี้ก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ นะฮะเบาะหนังนี่ดูดีมากดูสะอาดแทบไม่มีขาดเลยแล้วก็นี่ครับของ M ที่เขาใส่มาให้นะฮะ ก็ผมบอกตรงๆนะไม่ใช่ของแท้หรอกครับแต่เป็นความที่คนเขาใจรักแต่งบน้อยนะฮะ เขาก็แต่งตามความชอบของเขาเรามีเท่าไหร่เราก็แต่งตามนั้นนะครับต่อไปไปดูห้องเครื่องแล้วเราก็จะมาบอกราคากัน นี่คือเครื่อง 2.3 เบนซินนะครับ เป็นเครื่อง BM นะฮะดูอลังการดูใหญ่มากนะครับ ฝาอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบไม่มีแตกหักนะฮะแล้วก็หม้อน้ำอันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะฮะทั้งคู่เลย ทั้งคู่ที่เชื่อมกันอยู่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับสภาพเครื่อง อันนี้นะครับใครที่อยากให้ผมลงน้ำยาเงาเงาดำๆให้บอกนะหลังจากที่ไฟแนนซ์ผ่านแล้วหรือซื้อรถเรียบร้อยแล้วเพราะผมจะขออนุญาตให้ลูกค้าท่านอื่นได้ดูก่อนว่าเฮ้ยเนี่ยแหละสภาพรถผมนะมันเป็นอย่างนี้นะครับ จุดต่างๆเนี่ยของผมยังอยู่ครบเลยรถคันนี้ สวยมากนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะก่อนที่จะบอกราคาก็คือ หลายๆคนอาจจะเห็นหรือว่าอาจจะเข้ามาสัมผัสกับเต็นท์ผมเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าซื้อ BM เพราะมันมีปัญหาเราก็บอกตามความจริง ว่า ลูกค้าถ้าให้เลือกระหว่างเบนซ์กับ BM อ่ะผม แนะนำเบนซ์มากกว่านะครับแต่สำหรับคันนี้คุณมาลองขับดูนะฮะผมลองขับแล้วลองใช้ชีวิตประจำวันแล้วนะฮะมันโอเคเลยแล้วเจ้าของเขาก็ ดูแลมาอย่างดีนะฮะมันก็เหมือนสตาร์ท หมายเลขเริ่มจากหนึ่งจากคุณนะฮะแต่ถามว่าใช้ต่อไปมันจะมีปัญหาไหมมันต้องมีแน่นอนครับก็ลองดูแล้วกันแต่เกียร์เครื่องช่วงล่างเนี่ยผมสแกนมาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเขาก็จัดการมาแล้วก็คือเหมือนคุณอะ เอารถคันนี้ไปในสภาพ 90% ที่เหลือคุณต้องดูแลต่อเองนะครับ ก็ไปศึกษากันแล้วกันนะฮะถ้าชอบก็มาเอาไปไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะฮะมาลองขับก่อนแล้วก็ไปวิเคราะห์ดูว่าเฮ้ย ค่านู่นค่านี่อ่ะพร้อมจะจ่ายไหมขอโทษนะที่ผมต้องพูดตรงๆแต่ว่าผมก็ถือว่าให้เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งกับคุณแล้วกันนะครับ นะแล้วก็ สำหรับใครที่ถามว่าเอาแล้วคุณมีอู่ BM ที่รู้จักไหมมีแล้วผมก็จะบอกคุณด้วยนะฮะหลังจากที่คุณซื้อไปคุณไม่ต้องห่วงถ้ามีปัญหาก็กลับมาหาผมเดี๋ยวผมจะช่วยดูแลเอง นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้สถานการณ์ที่เต็นท์เราเนี่ย ลูกค้า YouTube เข้ามาเยอะมากผมต้องขอบคุณทุกคนมากนะฮะ ที่ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะฮะมันเป็นผลกับพวกเรามากนะครับเป็นช่องทางใหม่ของพวกเราเลย นะฮะก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 237,000 บาทนะฮะเงินดาวเนี่ย ก็ประมาณแสนกว่าบาทนะฮะ เงินดาวไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะคุณมีเท่าไหร่คุณมาคุยกับเราได้ปีขนาดนี้จัดได้ก็สุดยอดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรับภาระเองนะฮะที่เหลือส่วนใหญ่เขาไม่รับจัดกันแล้วปี 2005 บางครั้งเขาก็ไม่จัดกันแล้วนะฮะ คุณก็จัดไฟแนนซ์แล้วก็เอารถไปใช้กันเงินดาวแค่นี้ ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะสำหรับทุกคนนะก็ประกันฉุกเฉินก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคันนี้ให้ไปเหมือนกัน ใครที่อยากมาลองขับรถนะฮะ มาเลยครับรามคำแหง164หรือโทรมาหาพี่พันเลย 081-519-8985 พี่พันนะฮะดีพนรัตน์1999นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับขอบคุณมากที่ ช่วยแชร์ช่วยไลค์ช่วยดูมันเป็นผลจริงๆนะฮะทำให้เราขายรถได้ดีขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ